สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่องจัดไปหนึ่งสองสามสี่นะครับมือใหม่หัดเช่าพระนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับผม นี่นะครับเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมวันนี้จะพามาดูเหรียญนะครับเจริญพรกลางนะครับ มีวาระในการจัดสร้างนะครับผมสร้างก็คือสมทบสมทบทุนสร้างรูปเหมือนหลวงพ่อพัฒน์นะครับองค์ใหญ่นะครับผมเป็นพิธีปลุกเสกที่ใหญ่ที่สุดนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะปลุกเสกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม นะฮะเป็นเหรียญรุ่นเจริญพรกลางนะครับผม นะครับ ตัวกล่องนะครับ ต้องบอกว่าพิธีเนี่ยเป็นพิธีใหญ่นะครับเป็นพิธีใหญ่มากนะครับผมมีการ สวดนะครับเขาเรียกว่า พระสงฆ์สวดนารายณ์แปรรูปนะครับผมสวดกำลาป่าหิมพานต์นะครับสวดยักษ์มารสยบนะครับผมสวดพิภพนาคานะครับสวดเทวดา ห้อมล้อมนะครับผมแล้วก็สวดมนุษย์ยอมกราบไหว้นะครับสวดสุธานะครับสุธาเขาเรียกว่าอะไรสุธาไหวอสุนีอสุนีรุตนะครับผมแล้วก็สวดสี่คาบสมุทรสถานนะครับแล้วก็นั่ง เขาเรียกว่าอะไรล่ะนั่ง อธิษฐานจิตนะครับโดยโดยหลวงพ่อพัฒน์นะครับแล้วแล้วก็หลวงพ่อสุนทรนะครับว่า วัดท่าเขาเรียกว่าไอ้วัดท่าอะไรนะผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวัดท่า เจริญพจน์นะครับผมของของหลวงพ่อสุนทรนะนะครับนั่งอธิษฐานจิตด้วยนะครับผม ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่มีพิธีใหญ่มากๆนะครับผมถ้าผม เอ่ยผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมผมจำได้ประมาณนี้นะน่าจะคร่าวๆนะครับผมก็คือเป็นพิธีที่ต้องบอกว่าเป็นพิธีใหญ่มากนะครับเป็นพิธีใหญ่ที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะในการ ปลุกเสกนะครับผมก็คือของ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมเป็นเหรียญที่หลวงพ่อดำริให้จัดสร้างนะครับ เนื้อจะคล้ายๆเจริญพรบนเลยนะ คล้ายๆกันเลยนะครับอันนี้ตัวกล่องนะครับจะมีสองสอง เหรียญอยู่สองแบบจะมีแบบขอบป้องอ้อยกับขอบเรียบนะครับแล้วก็พิมพ์เต็มองค์กับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับผม เดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับ เก็บตามที่เราชอบนะอันนี้เป็นรายการลุ้นมานะครับไม่ไม่ไม่ได้รายการจองนะครับเพราะว่า เราก็ไปเปิดลุ้นเอานะครับผมเปิดลุ้นมาได้นะครับ เนี่ยก็จะมีพิมพ์เต็มองค์แล้วก็อ่าพิมพ์เต็มองค์แล้วก็พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับหน้าเหรียญนะจะมีขอบที่เป็นขอบเรียบกับขอบป้องอ้อยนะครับผมเห็นไหมครับขอบป้องอ้อยนะครับแล้วก็ขอบเรียบนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าขอบเรียบนะครับผมชอบขอบเรียบนะผมว่าเล่นหากันแพงกว่าขอบป้องอ้อยนะครับผม นี่นะครับ คล้ายกับเหรียญเจริญพรบนมากนะครับผมว่าเหรียญรุ่นนี้มีอนาคตนะครับผมแนะนำให้เก็บนะเพราะว่าตอนนี้ราคาไม่แรงนะครับ นี่ฮะตรง ไหล่ของหลวงพ่อนะครับจะต่อโค้ดเจริญพรกลางไว้นะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเจริญพรกลางนะครับ อันนี้อยู่ในซีนนะสวยทะลุซีนเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากซีนให้นะครับผมจะได้ดูเหรียญ นะครับ เนี่ย ตรงนี้ตอกเจริญพรนะครับผมเป็นเจริญพรกลางนะครับ นะครับแล้วก็ขอบจะเป็นขอบเรียบนะครับ เป็นขอบเรียบ หน้าหลวงพ่อสวยนะครับผม จมูกร้อยนะครับ ตรงนี้จะตอกนะครับตอกยันนะครับตอกโค้ดนะครับคำว่าอุนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับผมเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อ อ่ารุ่นนี้ดีอย่างนะครับเขาจะตอกโค้ดไว้ให้นะครับผมเราจะได้รู้ว่าเนื้อคือเนื้ออะไรนะครับผม เห็นไหมครับมปนะครับผม โค้ดนะครับ ตรงนี้ฮะมปเป็นทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงมันปูก็คือเหรียญนะครับจะเป็นรูปมันเงานะครับผม เห็นไหมครับ เขาเรียกเนื้อทองแดงมันปูนะครับ นี่ฮะ เลขยันคมชัดนะครับเลขโค้ดเนี่ยสามหลักต้องบอกว่าหายากนะครับสองหลักสามหลักหนึ่งหลักเนี่ยหายากนะครับผม เลขโค้ดตัวนี้จะเป็น สองเก้าสี่นะครับ เลขยันคมชัดนะครับสวยงาม เมตตามหานิยมนะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับผม ขอบเหรียญนะครับ ผมชอบนะเนื้อทองแดงครับงานไม่ลงยาเนี่ยมันเป็นงานที่แบบว่า เนี่ย ปางงานผิวเดิมๆนะครับสวยนะสวยนะครับทองแดงมันปู นะครับผมแล้วก็ นี่ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะ ทองเหลืองก็สวยนะครับผมอันนี้เป็นขอบป้องอ้อยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าขอบเรียบนะครับ อ่าน่าเล่นนะครับน่าเก็บนะส่วนตัวนะอันนี้เป็นส่วนตัวผมมองว่าขอบตรงขอบนะครับขอบเรียบเนี่ยจะน่าเก็บกว่านะครับสวยกว่านะครับผมเนี่ยที่เป็นขอบเรียบนะครับ เนี่ยขอบป้องอ้อยนะครับผมที่เป็นขอบนะครับเป็นป้องเป็นป้องนะครับผม นี่จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เหรียญมีน้ำหนักนะครับเหรียญมีเหรียญมีน้ำหนักนะครับผม หลวงพ่อพัฒน์นะครับจมูกก็ร้อยนะครับสวยงามนะครับ เนื้อทองเหลืองก็จะมีหลายแบบนะครับผมด้านหลังนะครับเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับไม่มียันไม่มีตัวอักษรนะครับตอกทอรอนะครับทองเหลืองนะครับ ทอรอทองเหลืองนะครับแล้วก็ยันนะครับผมข้างหลังนะครับ เอออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือคือตอกโค้ดอะไรนะ ตรงนี้ซอเสือหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะตรงนี้ครับ นี่นะครับนี่จะเป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบเลขโค้ดก็อยู่ตรงกลางเลยนะครับผม หกหนึ่งสี่หกนะครับ นี่บล็อกหลังเรียบนะครับผมก็จะมีบล็อกหลังเรียบกับอ่าบล็อกหลังปกตินะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูโค้ดนะครับบางคนอาจจะถามว่ามันเนื้อปีกปีกเครื่องขออนุญาตตัดแล้วกันนะครับผมตัดขอตัดออกจากซีลนะครับ จะได้ดูเหรียญจริงนะครับ เบานะครับเบามากนะครับเบามากเบาอยู่ครับเบา พิมพ์เต็มองค์นะครับพิมพ์เต็มองค์แล้วก็ขอบเรียบหน้าหลวงพ่อนะครับจมูกเด้งขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับ เจริญพรกลางนะครับเบามากนะครับเหรียญเบามาก พิมพ์เต็มองค์นะครับ ขอบเรียบนะครับผม ขอบเรียบนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนื้อปีกเครื่องบินนะครับหรือที่เราเลือกเรียกกันนะครับผมจะตอกโค้ดตรงนี้เป็นสอเสือนะครับ ครับสอเสือสอเสือนี่น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับหรือที่เรา เลือกเลือกเลือกเรียกเรียกกันว่าปีกเครื่องบินนะฮะก็จะเป็นเนื้อสแตนเลสนะครับผม เนี่ยตอกสอเสือนะตรงนี้ครับ สอเสือก็คือสแตนเลสนะครับผมเนื้อสแตนเลสนะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ ขออนุญาตแกะออกจากซีลทุกทุกห่อเลยนะครับจะได้เห็นเหรียญจริงๆนะครับเหรียญเหรียญทองเหลืองด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับกับเหรียญเหรียญแรกเลยนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับผมสวยงามแต่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นมีเลขยันนะครับตอกทอรอทองเหลืองเหมือนกันนะครับแต่ตอกข้างบนนะครับผมเห็นไหม ตอกข้างบนแต่ตรงนี้จะเป็นบล็อกหลังเรียบนะครับ นี่ครับมีสองบล็อกนะครับอันนี้หกเลขหก สองศูนย์นะครับผมอันนี้จะเป็นเลขสี่หลักเลขสามหลักนะครับ แต่ด้านหน้าเหมือนกันแต่ด้านหลังคนละบล็อกกันนะครับผม แล้วก็เลของค์สุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็น อันนี้ทองแดงมันปูนะครับอันนี้อันนี้ทองแดงมันปูอันนี้จะเป็น ทองแดงผิวไฟนะครับด้านหลังจะตอกตอกว่าเนี่ย ผิวไฟฝอพึ่งฝอฝานะครับผิวไฟนะครับ นวะ อืมอันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจนะครับตอกนอหนูด้วยนะครับผม ตอกนอหนูตรงนี้นะครับแล้วก็ผิวไฟก็คือนะครับผมเนื้อนวะอ่าหน้ากากนวะนะครับจะเป็นเนื้อเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากนวะก็คือเนื้อนะครับเนื้อเนี่ยเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟหน้ากากจะเป็นองค์นวะนะครับผม ถึงว่าเนี่ยโหองค์นวะสวยมากนะครับเข้มนะครับผมเห็นไหมครับองค์นวะนะ สวยงามนะครับ อันนี้หายากนะครับ หายากนะฮะแล้วก็เล่นกันแพงนะครับ ผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เลขโค้ดนะครับ เลขโค้ดจะเป็นโค้ดเลขตองนะครับ ผมนี้ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ เลขห้าห้าด้วยนะครับ ผม นี่ครับเลขโค้ดห้าห้านะครับ เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับ ผมทองแดงผิวไฟหน้ากากนวะนะครับ หรือองค์นวะนะครับ ผมนี่นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากนวะนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเลี่ยมไว้นะครับ ผม ดูขอบนะครับ ผมมองว่าเหรียญที่เป็นขอบเรียบเนี่ย อนาคตนะครับ จะมีราคานะ นะครับ จะมีราคามากกว่าเหรียญที่เป็นขอบป้องอ้อยนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ผม นี่ครับ สวยงามครับ สวยงามเหรียญเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บ แล้วก็ รายการลุ้นเนื้อผมลุ้นมานะครับลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมทั้งลุ้นนะครับลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาท แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะได้เนื้อไหนนะครับ ถ้าเราได้เนื้อหลักๆก็ท่วมได้โค้ดหลักๆก็ท่วมนะครับ เพราะว่าการเล่นพระนะครับ ขึ้นอยู่ที่เนื้อด้วยนะครับ เนื้อเนื้อของเหรียญนะครับ แล้วก็เลขโค้ดด้วยนะครับ ผม อย่างองค์นี้นะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้จะราคาก็หลักพันนะครับ ผม นี่นะครับ เพราะว่าได้องค์นวะนะครับเลขโค้ดจะเป็นเลขตองห้าด้วยนะครับ ผม สวยงามนะครับจมูกหลวงพ่อจมูกร้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ องค์นวะขึ้นรูปเงาดำสวยงามนะครับ ผม นี่ครับ สวยงามครับ สวยงามทุกเหรียญนะครับ ผม เดี๋ยวมีในกล่องอีกนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ผมมีหลายรุ่นนะครับ